สำหรับเมนูแอ๊บปลานิลนะครับเป็นเมนูในใจของใครหลายๆคนนะครับสำหรับตอนแรกนี่นะครับกินเมนูแอ๊บปลาฮ้อนนะครับหลักๆแล้วคือปลานิลนะครับหั่นเป็นตอนเป็นตอนนะฮะใส่พริกแกงนะครับผสมลงไปแล้วก็ซอยตะไคร้บางๆใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับพร้อมกับหอมปอมเปอร์แล้วก็ผักป้อมนะครับที่สำคัญนี่เอาใบขมิ้นนะครับห่อต่อแฮมรอบหนึ่งใส่พริกลงไป ผงนัวรสดี เกลือป่น ทุบ หนักๆหลังจากที่ ห้องใบกลมกรอบเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ห้องใบขมิ้นตัวนะครับแอปปลานิลของเขาจะต้องมีผักป้อมนะครับผักมอเปอร์โป๊ะนะ <laughs> รับรองว่าแอปนี้หอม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 แห่งความหอมเพราะว่า สมุนไพรแน่นขนาดครับเชฟของเขาก็ ผมเผาก็ยุ่งเยอะ <laughs> อ๋อจ้า อ๋อใบหอง <laughs> มือโปรในการห่อ
เอาตั้งนี้ลงก่อนไปเลย
เออ มา แอปเตาถ่านอ่อนๆนะฮะลงไปปุ๊บสุกแล้วสำหรับแอ๊บปลานิลของเรานี่เองนะครับ โอ้ ขอหยัดจิ้มก่อนนะครับ อืม ครับมามากินข้าวด้วยกันนะครับ อืม